สวัสดีครับก็ขอกราบสวัสดีนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Iron Man Simulator นะฮะแล้วก็กดตัว Q นะฮะเพื่อเอ่อเลือกชุดนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเรา mark อะไรเนี่ยฮะ เอามา mark หกดีกว่านะอืม เฮ้ยนะอืมเอออันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้อืมนี่อย่างเท่ อันนี้จะเป็นชุดเกราะที่น่าจะอยู่ใน Avenger นะฮะ ไม่ใช่สิอันนี้ชุดเกราะของ Iron Man ภาคสอง ภาคหกกด F เพื่อบิน กดตัว E ยิงตัว Q ยิงอีกข้างตัว R ตรงนี้ ระวังพลังงานตรงนี้หมดนะฮะ กดตัวเลขหนึ่งเพื่อสู้คลิกธรรมดาเพื่อต่อย นี่จะเป็นต่อยแบบต่อยสุดยอดโอ้อะไรโอ้อะไรของคุณเนี่ยอะไรของคุณเนี่ย
จะขอทิ้งหน่อยได้ไหมคะ
มาอยู่ไหนเดี๋ยวยิงให้ล่วงเลย โอ้ย
อืมเฮ้
โอ้โหชุดเริ่มพังแล้วไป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 กัน โอ้ยตายโดนล่วงโดนสอย โดนสอยจนล่วงเลย โอเคจัดการจัดการ โอ้ยมาชีนโอ้ย
ลูกปล่อยด้วยรถแตกแล้วเร็วๆ
เออเราจะโอ้ย ทำอะไรมันไม่ได้เลยฮะตัวนี้
โง่
โอ้ย โอ้ชุดเกราะชุดเกราะพังแล้ว เออ ยิงไม่ได้เลยมาสอยล่วงเลยฮะโอ้โหตอนนี้ชุดเกราะตอนนี้หน้ากากล่วงแล้วเดี๋ยวบินกันบินหนีกัน โอ้ยตัวนี้เทพเกินฮะโอ้ยตายเลยโอ้กองตกเลย
คู่ไหนเขาดีด้วย
โอเควิ่งกัน ตอนนี้ ตอนนี้ยิงเริ่ม ผมยิงตรงหน้าอกไม่ได้แล้วนะฮะโอ้ชุดเกราะนี่สอยคนนั้นสอยล่วงเลยนะฮะชุดเกราะเนี่ยสอยล่วงเลย <sighs> ตายละทำไงดี สิ ว่าผมทำลายชุดเกราะตรงนี้ดีกว่า เอ้ย
โอ๊ย
ไม่นะชุดเกราะผม
แตก โอ๊ยกดแตกเลย
ทำลายเลยกดตัว X เพื่อทำลายระเบิด โอเค เอาใหม่ เดี๋ยวต้องรอยี่สิบวินะฮะ
โน่
ชุดเกราะผมนี่ตายเลย
ก็ เฮ้ยเขาพูดว่าอะไรอ่ะ
เขาพูดว่า sorry นะแปลว่าขอโทษที อืมมันก็อะไรเดีย Silver Centurion ต้องรอยี่สิบวิเนาะ นี่มาแล้ว นี่โคตรเท่เลย โอเคครับ
แล้วเขาพูดว่าอะไรอ่ะเมื่อกี้ แล้วเขาพูดว่าอะไรอ่ะเอ็มเหรอ
อือหือ ไม่รู้ทำไมนะ โอเคใส่หน้ากากต่อ อืม คนนี้เท่ดี โอเคทำอะไรต่อดีนะ คนบินหนีเลย Silver Centurion นะฮะ เป็นชุดเกราะที่เอาไว้สู้กับ Whiplash นะฮะ ในภาคที่สอง โคตรเท่เลยนะ เท่จัด
ไม่จับกันโผล่คน
เดี๋ยวบินกัน โอ้ชุดก่อนนี้บินเร็วเท่าๆกันนั่นแหละ ผมรู้นะว่าต้องทำยังไง หากล้องตกอีกแล้ว โอเค ไปต่อ ไม่รู้ไปไหนดี ไปต่อ ผมเคยเจอแบบพวกที่มันแบบ ยังไงดี ไว้เจอแบบ ที่กบดานอะนะ ผมเคยไปเจอนะในเกมเนี้ย ที่กบดาน เดี๋ยวดูก่อน เป็นเหมือนบังเกอร์ ไม่ใช่ตรงนี้แน่นอน แหม แมปนี้ก็เล็กจัด ภูเขาเอเวอเรสต์ด้วยนะ
โอ้โหเข้าใหญ่อ่ะ
อย่าลืมติดตามด้วยนะภูเขาเอเวอเรสต์ซีรีส์ภูเขาเอเวอเรสต์นะ เดี๋ยวผมจะอัปโหลดเร็วๆนี้แหละ
ภูเขาเอเวอเรสต์ก็ก็เท่านี้เลยเหรอครับ
โอ้ก็ใหญ่อะแปดพันกว่าเมตรอะนะ
ครับ
แปดหมื่นกิแปดกิแปดพันกิโลเมตรดิ โอ้ตายละ กิโลเมตร
ฮัลโหล
เออไม่ได้ละ อืมสงสัยจะไม่เจอละ
สมมติว่า
แน่บินผ่าน
โน่ถ่ายคลิปแล้วโนโน่พูดแทรกจะไม่มีใครดูคลิปไอ้โน่นะ ได้ได้ได้ครับครับครับทุกคน ถ้าโนโน่พูดแทรกจะไม่มีใครดูคลิปไอ้โน่นะ
โอเคไปต่อไปต่อ โอ้ยโอ้ยตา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 ยไม่รู้จะทำอะไรดีนะ
อ้าว อ้าววะแหละ
ถ้าบินอันนี้ก็จะลดลงนะฮะ Energy Bar โอ้อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ยิ้มไม่ถึง
ต้องไปในเมือง ตรงนี้ดีกว่า นี่เป๊ะ
โคตรโคตร
ถอดหน้ากากกัน นี่ดูหน้าผม หล่อ หล่อจัง ใครอะหล่อจังนะ หน้าของใครอะฮะ หน้ากากใครอะ อ๋อ หน้ากากของไอ้คนนั้นแน่เลย ลองดูข้างในสิลงโจง
ลงโต้กระจก
อืมในนี้ก็ ผู้สร้างแบบนี้ก็ไม่ใส่ไฟเลยเนาะเอาใครเนี่ย
น่าจะเป็นคนที่โหดแล้วกับเมื่อกี้เนาะ น่าจะเป็นคนนั้นแหละ
ทำลายชุดดีกว่านี่โคตรเท่ superhero landing เอาเฮ้ยชุดหาย ทำลายชุด
เราประชาชน โลนากะ
หืมแตกใส่หัวเลยนะหัวแตกตาย
นี่คนนั้นอะเขาพูดอะ
ดูก่อนสิมีอะไรบ้างโอ้ยตายแล้ว
อ๋อคนนั้นอะ
เอา Blue Steel ดีกว่าฮะ Mark สามสิบ
คนนั้นอะคนนั้นอะคนนั้นอะ คนนั้นอะ ดังดังดังไปแล้วก็แล้วก็ไปแล้ว
เออเห็นแล้ว
โอ้ยเฮ้
บินบินบินนี่โคตรเท่เลย
โอ้ยดูโคตรเท่เลยอันนี้อันนี้เซ็ตผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย
ผู้ชาย
ใช่
อืมตรงนี้จะมีร้านสะดวกซื้อนะแถวๆเนี้ยไม่รู้ว่ามีอยู่หรือเปล่าไม่อันนี้มันที่ก่อสร้างนี่หว่า เดี๋ยวพี่ออกแป๊บเออสุดยอด
ออกแบบไอ้น้องบินออกแบบ
ไม่
โอ้สุดยอด
น้ำอันนี้คือน้ำใช่ไหมอะไรอะเขื่อน นี่ไง ไม่รู้ว่ามาทำอะไร มาอะไรอะ
น้ำ น้ำ นี่จะมันไอ้น้องอ่ะ น้องพุทธ
ต้องยิงนะฮะ ยิงต่อไปยิงต่อไป
ไอ้น้องทำไมทำไมต้องทำร้ายเขาด้วยเขาพูดว่าอะไรอ่ะ
ยิงต่อไปจ้ากว่ามันจะตาย ตายไป
ไม่ต้องทำร้ายเขาด้วยอ่ะ
ออกก่อน ก็เรียก นี่โคตรเท่อะ อืมยัดใส่หน้าเลย ภาคสามชัดๆไอ้คุณอย่าทำร้ายพวก